ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ARIT Channel ประจำวันอังคารที่ 15 มีนาคม 2565 ค่ะ วันนี้นะคะพบกับเราสองคนค่ะ พี่อุอุไรพันธ์มุสิกรัตน์และพี่มี่สมศรีวันชิดนายค่ะ
ค่ะ ARIT Channel นะคะ รู้หมดครบทุกเรื่องครบทั้ง 3 หน่วยงาน ห้องสมุดศูนย์คอมพิวเตอร์และศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษาค่ะ สำหรับในช่วงแรกวันนี้นะคะ ก็พบกับเรื่องเด่นวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ กับทางห้องสมุดของเรานะคะ โดย พี่อุและพี่มี่เช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีข่าวอะไรมาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังและรับชมนะคะ เดี๋ยวก็มาติดตามกันได้ค่ะพี่อุแต่ว่าก่อนอื่นนิดนึงค่ะพี่อุอันช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่พีคมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะพี่มี่
สำหรับโรคระบาดโควิด -19 ค่ะพี่อุ
ค่ะ
อันนี้ก็ขอ ให้ผู้ใช้บริการเน้นย้ำให้ผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย
เน้นย้ำ นะคะ
ตอนนี้ก็คือเป็นไปได้2 3 หรือว่า4ชั้นไปเลยนะคะพี่อุ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ติดตลอดเวลาค่ะพี่อุเพราะว่า จะได้ เชื้อโรคจะได้ไม่ติดมือเรานะคะ
ค่ะ แล้วก็หากท่านใดที่
ค่ะ
มีญาติมีครอบครัวนะคะที่ได้รับเชื้ออยู่นะตอนนี้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
อยากให้เพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
การได้รับเชื้อก็มาจากบุคคลใกล้ชิดนะคะ ในครอบครัวนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าญาติหรือว่าการที่เราได้ เยี่ยมไปเยี่ยมนะคะ อะไรแบบนี้ก็ขอให้ระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นกันทั้งครอบครัวค่ะพี่อุ
ใช่ค่ะ
ถ้าเมื่อก่อนก็คือยังแยกไปกักตัวแต่ว่าณตอนนี้ทางสาธารณสุขก็ให้กักตัวที่บ้าน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุให้ ทั้งบ้านก็เลย
ค่ะ
ติดกันนะคะอันนี้ก็รักษากันไปตามอาการได้เลยนะคะพี่อุ
ค่ะ ค่ะ ก็
ค่ะ
ด้วยความห่วงใยจากสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยแข็งแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้มาต่อกับของเราเลยค่ะพี่อุ๊วันนี้ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็แนะนำของทางสำนักวิทยาบริการของเรานะคะเป็น ช่องทางการ รับข้อมูลข่าวสารหรือว่า
ค่ะ
เข้าถึงทรัพยากรสารสนเทศของเรานะคะพี่อุ๊ก็เป็นรายการ
ค่ะ
ARIT Podcast นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะรวบรวมหนังสือที่น่าอ่านนะคะแล้วก็น่าสนใจ ไว้ให้ ทุกท่านนะคะ สำหรับทุกท่านนะคะใครที่สนใจที่จะ เข้ามารับฟังหรือว่ารับชมในการ ให้เราแบบอ่านหนังสือให้ฟังอะไรประมาณนี้ค่ะพี่อุ๊ก็สามารถที่จะ เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะใน ARIT Podcast นะคะ ก็จะเป็นการแนะนำหนังสือ ผ่านช่องทาง ARIT Podcast นะคะโดยที่จะ ทางสำนักวิทยาบริการของเราค่ะพี่อุ๊ก็ได้นำหนังสือ
ค่ะ
ที่น่าอ่านที่น่าสนใจนะคะอันนี้ คัดเลือกโดยผู้เชี่ยวชาญค่ะพี่อุ๊
ค่ะ
เล่มต่างๆนะคะแล้วก็นำมาอ่านให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะ ติดตามรับชมได้นะคะหรือว่ารับฟังนะคะได้ที่ ช่อง ARIT Podcast นะคะพี่อุ๊
ค่ะ
อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้าไปฟังนะคะอันนี้เราขอแนะนำนะคะให้เข้าไปรับชมและรับฟังได้นะคะ
ค่ะสำหรับ ARIT Podcast ของเรานะคะก็ ออกอากาศให้ฟังนะคะตอนนี้จะเป็นทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะพี่มี่
ใช่ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะขอเชิญเข้าไปฟังได้นะคะวันนี้
ค่ะ
เรามีหนังสือดีๆมาอ่านให้ผู้ใช้บริการฟังค่ะพี่มี่เรา
ใช่ค่ะอันนี้มีทั้งนิตยสารนวนิยายแล้วก็หนังสือทั่วไปค่ะพี่อุ๊
ใช่ค่ะ
อันนี้ เข้าไปดูย้อนหลังได้
ค่ะ
เผื่อว่ามีนิยายอะไรที่ ท่าน ติดตามอยู่หรือว่าสนใจอยู่อันนี้ก็ไปรับฟังได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็อย่าลืมที่จะ ติดตามรับฟังกันได้นะคะฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางค่ะพี่อุ๊ ARIT Podcast นะคะ
ฟังแล้วนะคะพี่มี่อย่าลืม
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะคะว่า
ได้
EP ถัดไปเนี่ยค่ะจะมี หนังสือเล่มไหน มาอ่านให้ฟังค่ะพี่มี่
ใช่ค่ะอันนี้ใครที่สนใจก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะแต่ว่าพี่อุ๊ถ้าเกิดว่าผู้ใช้บริการท่านใดนะคะที่
ค่ะ
ฟังแล้ว อยากจะติดตามตัวเล่ม
ค่ะ
หรือว่าอยากจะยืมตัวเล่มนะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะ ให้ผู้ใช้บริการนะคะ ใช้บริการผ่านช่องทางค้นหาตัวเล่มได้นะคะพี่อุ๊
ค่ะ
อันนี้สามารถยืมไปอ่านที่บ้านได้นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวบริการค้นหาตัวเล่มเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่อุ๊ในท้ายรายการนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมานะคะก็ทางสำนักวิทยาบริการนะคะเปิดช่องทางอีกหนึ่งช่องทางนะคะให้ผู้ใช้บริการติดตาม เรานะคะผ่านทางARIT of SKRU by TikTok นะคะพี่เมย์
ใช่ค่ะพี่อุอันนี้เราก็นำสมัยค่ะพี่อุ
<laughs> อันนี้ ค่ะ
ตามเทรนไปด้วยกันนะคะ
ค่ะก็ใน TikTok นี้เราก็จะรวบรวมการแนะนำหนังสือนะคะแนะนำทรัพยากรสารสนเทศต่างๆเอาไว้นะคะก็
ใช่ค่ะ มีหลากหลายค่ะพี่อุอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามกันได้นะคะอันนี้เราจะไม่บอกให้หมดค่ะพี่อุเพราะว่าเพื่อที่จะให้ผู้ใช้บริการของเรานะคะได้เข้าไปดูว่าใน
ค่ะ <laughs>
TikTok ของสำนักวิทยาบริการของเราเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างนะคะพี่อุ
ค่ะก็ใครสนใจนะคะก็ลองเข้ามาชมเข้ามาเยี่ยมชมเรานะคะ
ได้ค่ะ TikTok อะไรนะคะพี่อุ
ARIT of SKRU ค่ะพี่มี่
ค่ะจำง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะเราจะให้ผู้ใช้บริการจำเราได้ง่ายที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อกันด้วยค่ะอันนี้เป็นโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะเตรียมความพร้อมค่ะพร้อมสอบข้อสอบมาตรฐานนะคะภาษาอังกฤษนะคะโทอีกค่ะพี่อุ
ค่ะ
ในรูปแบบออนไลน์นะคะผ่านระบบ Microsoft Teams นะคะอันนี้ก็ จะจัดขึ้น ทั้งหมดเป็น3วันนะคะพี่อุ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะคะรุ่นที่1ก็ผ่านไปแล้วในวันที่12มีนาคมนะคะ2565นะคะ
ค่ะ
ต่อมาก็คือในวันที่19ค่ะพี่อุอันนี้สำหรับใครที่ลงทะเบียนหรือว่ายังไม่ลงทะเบียนอะไรนี้ก็ติดตามข่าวสารกันได้นะคะแต่สำหรับใครที่ลงทะเบียนไปแล้วก็ อย่าลืมรอ เข้าอบรมกันได้นะคะในวันที่19นะคะมีนาคม2565นะคะแล้วก็ อีก1วันค่ะพี่อุในวันที่26มีนาคมนะคะ2565เช่นกันนะคะ การอบรมจะจัดขึ้นในวันที่ในเวลานะคะ 8:30 น.ค่ะพี่อุถึง 4 โมงนะคะวิทยากรโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณปราณนะคะเตรียวสกุลนะคะอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ค่ะก็สำหรับท่านใดนะคะสนใจเข้าร่วมโครงการนี้นะคะก็สามารถที่จะสแกน QR code นะคะเพื่อเข้าร่วมอบรมได้นะคะตามประชาสัมพันธ์ที่เราได้แจ้งให้ผู้ใช้บริการทราบนะคะผ่านทาง
ใช่ค่ะ
หน้าเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการนะคะ ARIT of SKRU ค่ะและอีก
หรือ
หรือทางเพจของสำนักวิทยาบริการเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ARIT of SKRU ค่ะ
ค่ะอันนี้ย้ำนิดนึงค่ะพี่อุ๊สำหรับนักศึกษารหัส62นะคะที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะย้ำนะคะรหัส62นะคะ
ค่ะ ย้ำรหัส62นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ารายละเอียดนะคะเกี่ยวกับ
ค่ะ
โครงการนี้นะคะก็ สามารถแชทเข้ามาได้นะคะที่
ได้ค่ะพี่อุ๊
หน้าเพจของสำนักวิทยาบริการเลยนะคะเพจหลักเลยค่ะ
หน้าเพจ ค่ะ
ARIT of SKRU นะคะ
อันนี้หรือว่าจะโทรเบอร์ภายนอกก็ได้นะคะพี่อุ๊เผื่อว่าอยู่ที่บ้านสะดวก
ก็ ค่ะ
จะโทร
ค่ะ
ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะที่เบอร์โทร 074260290 นะคะหรือว่า ท่านใดที่อยู่แถวๆนี้หรือว่าอยู่ภายในมหาวิทยาลัยนะคะก็ติดต่อได้ที่เบอร์ภายในนะคะ1875นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหลักๆย้ำว่าหลักๆแล้วก็คือสามารถติดต่อได้ทางหน้าเพจของเราโดยตรงได้เลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
จะมีแอดมินตอบอยู่ตลอด24ชั่วโมงค่ะพี่อุ๊
ค่ะ
ทั้งของทั้งงานด้านศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษางานห้องสมุดแล้วก็งาน ศูนย์คอมพิวเตอร์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมาเลยนะคะ ขอเชิญชวนบุคลากรสายวิชาการและสายสนับสนุนนะคะเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการยกระดับมาตรฐานความรู้การดูแลอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์และความปลอดภัยในการใช้งานอินเทอร์เน็ตภายในสำนักงานค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เรากำหนดจัด2รุ่นด้วยกันนะคะสำหรับรุ่นที่1นะคะสำหรับบุคลากรสายสนับสนุนค่ะก็จัดอบรมไปแล้วนะคะเมื่อวันที่11มีนาคม2565ค่ะ
ค่ะ
ก็เหลือรุ่นที่2นะคะก็จะเป็นในส่วนของบุคลากรสายวิชาการนะคะก็
จัดอบรม
จัดอบรมขึ้นนะคะวันที่25มีนาคม2565ค่ะพี่มี่
ค่ะ
เวลาบ่ายโมงถึง4โมงเย็นนะคะ
ค่ะ
อันนี้นะคะก็ สำหรับบุคลากรนะคะทั้งตอนนี้เหลือสายวิชาการนะคะสนใจนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสายสนับสนุนเราอบรมผ่านไปแล้ว
ตอนนี้เหลือบุคลากรสายวิชาการนะคะที่สนใจจะเข้าร่วมอบรมโครงการนี้นะคะก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมอบรมได้นะคะผ่านทาง
ค่ะ
SKRU Online Training SKRU Training นะคะ
ใช่ ค่ะ training ใช่ครับรู้
ก็อันนี้ก็โปรดลงทะเบียนให้ตรงกับรุ่นของท่านด้วยนะคะ
ค่ะวิทยากรใครครับพี่อุ
อันนี้วิทยากรนะคะมากความสามารถกันเลยทีเดียวค่ะพี่มี่
หลายท่านเลยนะคะ
ก็ หลายท่านนะคะเป็นวิทยากรจากทางสำนักวิทยาบริการของเราเองนะคะ
ค่ะ
ผู้ที่ ทำงานอยู่ในส่วนนี้ด้านนี้โดยตรงนะคะก็จะมาให้ความรู้กับ
ค่ะ
ผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้นะคะ
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พิเศษเลยนะคะสำหรับผู้เข้าร่วม อบรมในโครงการนี้นะคะจะได้รับเกียรติบัตรออนไลน์ด้วยนะคะหรือว่า Certificate นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีหลักเกณฑ์ค่ะพี่มี่ในการรับเกียรติบัตรออนไลน์นี้นะคะ
ค่ะมีอะไรบ้างครับพี่อุหลักเกณฑ์ของเขา
อันดับแรกเลยค่ะพี่มี่ ผู้ที่ สนใจเข้าร่วมอบรมนะคะจะต้องลงทะเบียนหลักสูตรอบรมนั้นๆนะคะผ่านระบบฝึกอบรมออนไลน์ SKRU Training ค่ะ
ค่ะ
และก็2นะคะผู้ที่ลงทะเบียนแล้วค่ะจะต้องเข้าร่วมอบรมในรูปแบบออนไลน์จนครบทั้ง3ชั่วโมงค่ะ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเกียรติบัตรออนไลน์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ เกียรติบัตร ค่ะ
ก็ในส่วนของเกียรติบัตรออนไลน์จะปริ้นอย่างไรหลายคนสอบถามกันเข้ามาค่ะก็ให้ผู้ใช้บริการนะคะให้ท่านที่ลงทะเบียนในอบรมในหลักสูตรนั้นๆนะคะ
ค่ะ
เข้าสู่ระบบในส่วนของระบบฝึกอบ
SKRU Training อืม
ใช่นะคะแล้วก็จะมีเมนู ในส่วนของเกียรติบัตรออนไลน์ให้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ลงทะเบียนผ่าน SKRU Training นะคะบิว
ค่ะ
อันนี้ระบบก็จะไม่ทำการ เราไม่สามารถที่จะปริ้น ตัวเกียรติบัตรออกมาได้นะคะเพราะว่าจะไม่มีรายชื่อตรงนั้นนะคะอันนี้สำหรับ
ใช่ค่ะ
แจ้งไว้ให้กับผู้เข้าร่วมอบรมนะคะก็หลักๆแล้วจำเป็นจะต้องลงทะเบียนผ่านระบบ SKRU Training นะคะ
ค่ะแล้วก็ระบบนี้จะเก็บข้อมูลการฝึกอบรมแต่ละหลักสูตรของท่านไว้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะก็ขอให้ลงทะเบียนผ่านระบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
SKRU Training นะคะ
ค่ะอันนี้ต้องย้ำเลยค่ะพี่อุ๊เพราะว่า
ใช่ค่ะ
มีอาจารย์บางท่านก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะว่า อยากจะได้เกียรติบัตรแต่ว่าท่านไม่ได้ลงทะเบียนผ่าน
ค่ะ
ระบบมาอันนี้ก็แจ้งไว้นะคะว่าถ้าไม่ได้ลงทะเบียนผ่านระบบนะคะก็เกียรติบัตรเราก็จะไม่ได้รับนะคะแต่ว่าความรู้ยังได้นะคะพี่อุ๊
ค่ะ ค่ะ
ความรู้เราก็ได้ไปเต็มๆนะคะแต่ว่าแค่เกียรติบัตรเท่านั้นนะคะที่เราไม่ได้รับนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะพี่มี่
อันนี้ต่อกันด้วยของทางข่าวประชาสัมพันธ์ของทางศูนย์คอมพิวเตอร์ค่ะพี่อุ๊
ค่ะ
อันนี้สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะจะดำเนินการจัดทดสอบวัดสมรรถนะพื้นฐานด้านไอทีค่ะพี่อุ๊ของนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะชั้นปีสุดท้ายของทุกคณะนะคะอันนี้ประจำปีงบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
2565 นะคะหรือว่า ทดสอบวัดสมรรถนะด้าน IC3 ค่ะพี่อุ๊คนนี้เขาเรียกกันสั้นๆนะคะ
ค่ะ
จะจัดในระหว่างวันที่ 13 มกราคมนะคะพี่อุ๊ถึงวันที่ 31 มีนาคมนะคะ 2565 นะคะ ผ่านระบบออนไลน์ค่ะพี่อุ๊
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถลงทะเบียนเข้าสอบและ ศึกษาวิธีการสอบได้นะคะพี่อุ๊ที่ skrudl.skru.ac.th นะคะหรือว่า ถ้าเกิดว่าติดขัดประการใดก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางหน้าเพจหลักของเราเลยนะคะ ARIT of SKRU นะคะ
ค่ะ
อันนี้ยังมีเวลานะคะพี่อุ๊สำหรับนักศึกษาที่กำลังจะ
ค่ะ
นักศึกษาชั้นปีสุดท้ายนะคะที่กำลังจะจบ ของทุกคณะนะคะอันนี้ย้ำนะคะว่าของทุกคณะเลยนะคะจำเป็นจะต้องทดสอบ IT 3 นี้นะคะก่อนที่จะจบการศึกษาไปนะคะพี่อุ๊ จนถึงวันที่ 31 มีนานะคะอันนี้ยังมีเวลาเพราะว่า อันนี้วันที่ 15
ค่ะ
ครึ่งเดือน
ค่ะ
ยังมีอีกครึ่งเดือนนะคะอันนี้ใครที่ยังไม่ลงทดสอบนะคะก็สามารถที่จะ
ใช่ค่ะ
ลงทดสอบกันได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะคะพี่อุ๊
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาษาอังกฤษหรือว่าทางด้านไอทีช่วงนี้ก็คือ ก่อนที่จะจบเขาก็จะต้องทำการทดสอบในสองส่วนนี้กันทุกที่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษานะคะจะต้องผ่านการทดสอบทั้งทางด้านไอทีแล้วก็ทางด้านภาษาอังกฤษนะคะพี่มี่
ค่ะ ใช่ค่ะพี่อันนี้เพราะว่าตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะในการศึกษา
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็
ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ถัดมาเลยนะคะ
ค่ะ
ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของบริการค้นหาตัวเล่มหนังสือนะคะ
ค่ะ
ก็ณขณะนี้ทางสำนักวิทยาบริการเรายังไม่ได้เปิดพื้นที่
ให้บริการ
นะคะ
ค่ะ
ก็เราก็มีบริการอื่นๆนะคะที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการนะคะที่ต้องการที่จะขอใช้ตัวเล่มหนังสือนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถใช้งานผ่านทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะที่บริการค้นหาตัวเล่มหนังสือค่ะก็ง่ายๆเลยนะคะผู้ใช้บริการเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการค่ะ
ค่ะ
เลือกที่เมนูบริการค้นหาตัวเล่มหนังสือค่ะหรืออาจจะสแกน QR Code นะคะจากประชาสัมพันธ์ที่เราได้แจ้ง
ได้ค่ะ
ไปผ่านทางหน้าเพจหรือทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะทุกช่องทางเลยนะคะ
ค่ะอันนี้แล้วแต่ผู้ใช้บริการสะดวกเลยค่ะพี่อุ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าไปในระบบแล้วก็ กรอกข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตัวเล่มหนังสือข้อมูลเลขเรียกหนังสือนะคะหรือข้อมูลผู้ใช้บริการเองค่ะ
ค่ะ
ก็ คลิกส่งข้อมูลนะคะจากนั้นก็ระบบจะส่งข้อมูลมายังให้กับ บรรณารักษ์ผู้ดูแลในส่วนนี้นะคะจะดำเนินการค้นหาตัวเล่มหนังสือให้กับผู้ใช้บริการนะคะ
ใช่ค่ะ ค้นหาตัวเล่ม ค่ะ
ก็สามารถติดต่อรับหนังสือได้นะคะที่
ได้แล้วแต่ค่ะพี่อุ๊ถ้าเกิดว่าเป็นอาจารย์หรือว่านักศึกษาที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยอันนี้ก็
ค่ะ
บอกเราได้ค่ะพี่อุ๊ว่าให้เราไปส่งที่หอพักที่คณะอันนี้เราจะนำส่งให้นะคะแต่ว่าในกรณีที่
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใช้บริการอยู่ข้างนอกมหาวิทยาลัยค่ะพี่อุ๊
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็สามารถที่จะมารับได้ด้วยตนเองได้นะคะที่ทางห้องสมุดได้เลยค่ะ
ใช่ ค่ะก็ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากยืมหนังสือนะคะก็สามารถใช้งานผ่านบริการค้นหาตัวเล่มหนังสือนี้ได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่อุ๊อีกช่องทางหนึ่งค่ะหรือไม่ก็คือจองผ่านระบบ
ค่ะ
OPAC มาได้เลยค่ะพี่อุ๊
ได้ค่ะ
อันนี้ก็สะดวกยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ไม่ต้องกรอกรายละเอียดเลยค่ะพี่อุ๊
ใช่ค่ะ ค่ะ
แค่เราค้นหารายชื่อหนังสือที่เราต้องการเราต้องการเล่มไหนเราก็กดจองมาได้เลยค่ะพี่อุ๊
ค่ะ
อันนี้ระบบก็จะส่งไปหายังเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะทำการค้นหาให้นะคะแล้วก็สามารถที่จะนัดรับกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ต้องการใช้หนังสือนะคะก็ ถึงเราจะไม่เปิดพื้นที่ใช้บริการนะคะแต่ว่าเราก็ยังมีบริการออนไลน์ให้กับทุกท่านได้รับความสะดวก มากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็มาใช้บริการกันได้นะคะถึง โรคระบาดจะระบาดอยู่แต่เราก็ยังให้บริการอยู่ค่ะพี่อุ๊
ใช่ค่ะ
ค่ะเราก็ save ตัวเองกันหน่อยนะคะพี่อุ๊
ค่ะ
<laughs> ต่อกันด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นบริการยืมต่อด้วยตนเองค่ะพี่อุ๊อันนี้ก็ เป็น บริการดีๆอีก หนึ่งอย่างนะคะของทางสำนักวิทยาบริการของเรานะคะในช่วงที่โรคระบาดกำลังระบาดอย่างหนักนะคะอันนี้ก็เป็นบริการยืมต่อด้วยตนเองหรือว่ารีนิวหนังสือนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ใครที่ยืมหนังสือไปแล้วค่ะพี่อุแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะนำมาคืนหรือว่าติดภารกิจหรือว่ายังใช้
ใช่ค่ะ
งานไม่เสร็จ
ค่ะ
อันนี้เราแนะนำบริการตัวนี้เลยนะคะเป็นบริการยืมต่อด้วยตนเองนะคะผู้ใช้บริการก็ สามารถที่จะ เข้าไปยืมต่อได้ผ่านระบบ ออนไลน์ได้เลยใช่ไหมคะพี่อุ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้ผู้ใช้บริการนะคะที่ต้องการจะยืมต่อนะคะ หนังสือนะคะท่านสามารถที่จะดำเนินการได้ดังนี้ค่ะก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการนะคะ
ค่ะ
ARIT of SKRU ค่ะ
ค่ะ
ก็เลือกที่เมนูยืมต่อหนังสือนะคะหรือว่า Renew นะคะ
ค่ะ
ก็ เมื่อเข้าไปในระบบแล้วนะคะก็จะให้กรอก username และ password ค่ะพี่มี่
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะสำหรับนักศึกษาค่ะจะใช้เหมือนกับระบบส่งเสริมสำนักส่งเสริม
ระบบตรวจสอบผลการเรียนค่ะพี่อุของสำนักส่งเสริมวิชาการนะคะและงานทะเบียนค่ะ
ค่ะในส่วนของอาจารย์และเจ้าหน้าที่นะคะจะใช้เหมือนกับระบบ
ค่ะ
MIS หรือว่าระบบดูเงินเดือนนะคะ
ใช่ค่ะใช้รหัสนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะก็เมื่อใส่รหัสเรียบร้อยแล้วก็นะคะก็เข้าสู่เมนู ยืมต่อนะคะผ
ใชู่ค่ะ
้ ใช้บริการก็เลือก เล่มที่ต้องการจะยืมต่อค่ะ
ค่ะ
หรือจะเลือกทุกเล่มก็ได้นะคะ
ได้ค่ะพี่อุก็คือแต่ยืมต่อทุกเล่มแล้วก็ติ๊กไปเลยนะคะคลิก
ค่ะ เลือกทั้งหมด
คลิกถูกเลย
เลือกทั้งหมดเลยนะคะก็จากนั้นก็คลิกยืมต่อค่ะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้สังเกตวัน
ใช่ ค่ะ
คืนนะคะวันกำหนดส่งด้วยนะคะ
ใช่วันจะเปลี่ยนไปค่ะพี่อุ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก่อนหน้าเราต้องสังเกตก่อนว่าวันที่เราคืนจริงๆวันไหนแล้วก็พอเราทำเสร็จเราก็สังเกตอีกนิดนึงว่า
ค่ะ
กำหนดคืนอีกครั้งหนึ่งวันไหนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะในส่วนของการยืมต่อด้วยตนเองนะคะขอเน้นย้ำในเรื่องของ ท่านจะต้องยืมต่อก่อนที่หนังสือเล่มนั้นจะเกินกำหนดส่งค่ะ
ใช่ค่ะพี่อุ
ค่ะเช่นหนังสือเล่มนั้นนะคะคือวันที่10ท่านจะต้องยืมตั้งแต่วันที่ 10 9 8 7 ลงมานะคะ
ได้ได้ค่ะ
ถ้า
10ก็ได้ค่ะพี่อุ
10 ได้นะคะ 10 ได้9ได้8ได้นะคะแต่ต้องไม่ใช่วันที่11นะคะหลายๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ถ้า11ระบบจะไม่ทำการรีนิวให้ค่ะพี่อุ
ใช่ค่ะระบบจะตัดเป็นหนังสือเกินกำหนดส่งแล้วนะคะท่าน
ใช่ค่ะอันนี้ต้องเสียค่าปรับเลยนะคะ
ใช่ค่ะท่านจะต้องนำหนังสือเล่มนั้นมาคืนก่อนนะคะ
ค่ะ
ถึงจะสามารถที่จะยืมไปได้อีกนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ขอให้สังเกตกันดีๆด้วยนะคะ
ค่ะอันนี้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพลาดตรงนี้ค่ะพี่อุเพราะว่าลืมอาจจะจำไว้ว่าคืนวันนี้แต่ว่าพอนึกขึ้นได้ทีเอาเกินกำหนดส่งไปแล้วนะคะอันนี้ก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะทำการรีนิวไม่ได้นะคะอันนี้ก็ใครที่สงสัยหรือว่าติดขัดประการใดค่ะพี่อุอยากจะสอบถาม
ค่ะ
เกี่ยวกับการยืมต่อด้วยตนเองนะคะก็สามารถติดต่อได้นะคะทางหน้าเพจหลักของเราเลยนะคะ
ค่ะ
ARIT of SKRU นะคะ
ค่ะ ค่ะก็ในวันนี้นะคะเราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากนะคะมาอัปเดตให้ฟังกันทุกๆสัปดาห์นะคะ
ใช่ค่ะพี่อุ๊ วันนี้ข่าวอาจจะไม่เยอะหน่อย
ก็ตั้ง ค่ะ
ค่ะ
เราก็พยายามอัปเดตข่าวที่ปัจจุบัน
ปัจจุบันแล้วก็สำคัญนะคะที่
นะ ค่ะ
ผู้ใช้บริการของเราหรือว่า ผู้ที่รับชมอยู่นะคะได้รับข่าวสารที่แบบ ทันสมัย
ค่ะ
แล้วก็ทันเหตุการณ์ค่ะพี่อุ๊
ค่ะตามเหตุการณ์ณตอนนี้อยู่นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก็ในช่วงสุดท้ายนะคะขอฝากช่องทางในการสื่อสารนะคะ ของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะหน่วยงานเรานะคะประกอบด้วยหน่วยงานย่อย4หน่วยงานด้วยกันนะคะก็หน่วยงานแรกค่ะก็จะเป็นงานสำนักงานผู้อำนวยการนะคะ มีหมายเลขภายในนะคะที่หมายเลข1734 1739ค่ะหรือจะติดต่อนะคะจากภายนอกเข้ามานะคะก็โทรมาได้ที่หมายเลข074260278ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็งานถัดมานะคะจะเป็นงานวิทยาบริการค่ะหรือว่างานห้องสมุดนะคะ ก็มีหมายเลขภายในนะคะที่หมายเลข1735ค่ะ ถ้าเป็นหมายเลขภายนอกนะคะก็ที่หมายเลข074260278ค่ะ
ค่ะในส่วนของงานเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะหรือว่างานคอมพิวเตอร์นะคะ งานศูนย์คอมพิวเตอร์นะคะก็ เว็บไซต์หลักเลยค่ะ cc.skru.ac.th นะคะหรือว่าเบอร์ภายในนะคะ2105 2108และ2109ค่ะส่วนเบอร์ติดต่อภายนอกนะคะ074260303นะคะ ในส่วนของงานศูนย์ความเป็นเลิศด้านภาษานะคะหรือว่าศูนย์ภาษานะคะเว็บไซต์ค่ะ lc.skru.ac.th นะคะส่วนเบอร์ภายในนะคะ1875และ1876นะคะเบอร์ภายนอก074-260-290ค่ะ
ค่ะก็ทั้งหมดนี้นะคะเราก็จะมีเว็บไซต์หลักเพื่อการประชาสัมพันธ์นะคะ ทั้ง3หน่วยงานเลยนะคะทั้ง4หน่วยงานเลยค่ะที่เว็บไซต์ arit.skru.th นะคะ
ac.th ค่ะ
แล้วก็มี Facebook Fanpage นะคะของเราค่ะ
ค่ะ
ARIT of SKRU นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตามติดด้วยช่องทางน้องใหม่ของเรานะคะช่อง YouTube ของสำนักวิทยาบริการนะคะ
ค่ะ
ARIT of SKRU ค่ะ
ค่ะต่อกันด้วย
แล้วก็ ต่อกันด้วยนะคะ
TikTok ค่ะพี่อุ
ช่อง TikTok ของเรานะคะ
ค่ะ
ARIT of SKRU เช่นเดียวกัน
อันนี้จะสังเกตง่ายๆค่ะพี่อุเราจะตั้งชื่อให้แบบให้เป็นชื่อเดียวกันไปเลยนะคะพี่อุเพราะว่าจะง่ายต่อการติดต่อสื่อสารนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อ ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ช่องทาง ARIT Podcast ของเราด้วยนะคะฝาก
ค่ะใช่ค่ะ
ติดตามด้วยนะคะทุกๆช่องทางนะคะฝากกด รับการแจ้งเตือนนะคะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เราอัปเดตให้กับผู้ใช้บริการได้รับชมรับฟังรับทราบกันนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ ให้ผู้ใช้บริการนะคะช่วย กดให้เราหน่อยค่ะพี่อุเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สำหรับในวันนี้นะคะรายการ ARIT Channel ของเรานะคะออกอากาศทุกวันอังคารค่ะเวลาเที่ยงตรงนะคะโดยประมาณเป็นต้นไปนะคะสำหรับในวันนี้นะคะพี่มี่สมศรีวันชิดนายค่ะและพี่อุอุไรพันธ์นะคะต้องลาผู้ใช้บริการไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ค่ะสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ